ไม่
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหม้อตอน 2เด้อพี่น้อง หลังจากที่คลิปก่อนไปก็อาจจะไม่ชัดแจ๋ว
ได้ชัดเจนเลย
ติโดนติชมจากเพื่อนๆน้องๆมาก็ น้อมรับพี่น้อง คลิปนี้ก็
ตัวพันเนาะหกพัน
ต่อไปครับอยู่ที่ ของนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าไวเลส
ทดสอบ
เสื้อต้องเลือกเสียบอันหนึ่งเพราะมันมีกล่องให้อันเดียว
ใช้ใช้ตัวหนึ่งเลือกกันหนึ่ง รอท่าอยู่
ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้าน
มีแถมอะไรบ้างเนี่ย
ไมค์ลอยสองตัวสายชาร์จ แล้วก็กล่องให้
ฟังเสียงเจ้าของร้านพูด
ไม่มีกล่องจะกลับบ้านได้ไง
มีแถมให้พร้อมประกันพร้อมหนึ่งปี
ไปได้ครับผม
คือมีปัญหาขัดข้องอะไรยกมาได้เลยครับ
เปิดกี่ชั่วโมงหมดเนี่ยผมถามหน่อย
ได้ทั้งวันนะตัวนี้
ได้ทั้งวันอ๋อ วันนี้ถ่ายเนี่ยนะครับ ได้
ต้องขออนุญาตถ่ายหน่อยเพื่อเป็น
มองไป
อะไรตัวที่เขาลอง
ครับ
ที่เขาลองอยู่เนี่ย
ผมไม่ได้ซื้อนะครับแต่มีลูกค้าท่านหนึ่งกำลังซื้อ
ห้า หก
พี่น้อง
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบตัวหนึ่งตัวที่สอง
แถมแถม
ทดสอบทดสอบ
ลูกค้าท่านนี้กำลังจะซื้อคนอีสานครับจะซื้อไปร้องคาราโอเกะ
อ่า แถม อ่าแถมแถม
ตกลำโพงสิบห้านิ้ว
ถ้าถ้าถ้าเน้นรับด้วย
ไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวที่กำลังก้มดูนะ
ทดสอบตัวที่สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบตัวหนึ่ง
รับรับสามพันแอมสองพันกลางสามพันเนี้ย พี่ไม่ได้ของดีเลย เข้าใจปะ นี่ก็เสียบกีตาร์ก็ได้แยกได้ต่างหาก อันนี้อ่า สายพ่วงกัน
ขออนุญาตถ่ายด้านหลังนี้หน่อย จะได้เผื่อเออแต่เผื่อ
ถ่าย ปุ่มต่างๆด้านหลังก็มีบลูทูธมีแจ็คเสียบไมค์
อ่าอ่า
เป็นบลูทูธแจ็คเสียบไมค์
มีอะไรทบ
เอ ยู อี ออก ต่างๆก็ใช้ได้นะครับเป็นลำโพง ไฟสิบนิ้วนะครับหน้าสิบห้าดอกแหลมอีก
ทดสอบตัวหนึ่งตัวที่สอง ทดสอบตัวหนึ่ง
เดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองสิบห้าของผมพูดเดี๋ยวก็ลั่นแล้ว มิกตัวนึง
ตอนนี้เท่าแก่ครับ กำลังจะร้องหน้าหลัง อีก
ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้น
ผ่านมานอเพลง
ฐานะที่
เพลงนี้ก็ เพราะดีนะครับ นี่ครับร้าน Power วี เอส Sound นะครับ โฆษณาให้เลยนะครับ
โต้ห้าพันห้ามิกห้าพัน
เพลงลิขสิทธิ์ ก็มีมิก ผมแพนกล้องไปผ่านๆไปนะครับผมไม่ได้เน้น เพราะบางร้าน กันนี้ก็มาดูมิกอนาล็อกนะครับมีอนาล็อกผสมดิจิตอล หลายยี่ห้อนะครับท่านนี้ อาจจะซื้ออยู่ ซอยนี้เดินประจำครับเมื่อก่อนอะไรเยอะแยะ ตู้ลำโพงนะครับ ภาพผมจะ เชื่อมไม่ชัด ถ้าเดินแล้วเกิดกิเลสสำหรับผู้ชายนะครับ ผู้ชายชอบเครื่องเสียง ผู้หญิงก็ชอบ
บรรยากาศบ้านหม้อพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นรถตู้แบบลากนะครับ แล้วก็ตู้ ก็เรียกอะไรตู้บลูทูธ เดี๋ยวนี้ตู้บลูทูธกำลังฮิตนะครับ แบบว่าแม่ชาร์จไฟแล้วไปเปิดกลางท้องไร่ทุ่งนานะพี่น้อง
สายแจ็คสาย
ถาดแบต
อุปกรณ์
เดินมาทะลุซอยทิพย์วารี ฝั่งนี้ก็มีสายอุปกรณ์แจ็คไมค์แจ็คสายไฟ เครื่องเสียงกล้อง
ไฟ
วิดีโอวงจรปิด ตรงนี้ก็จะผ่าน ร้านอมรมานะ
จากบ้านหม้อครับพี่น้อง
อมรในซอยข้างๆนี้นะครับ ซอยตัวนี้ถ้าเป็นวันอาทิตย์สมัยก่อนนะครับ คนจะเบียดเสียดแต่ช่วงหลังๆสังเกตดูนะครับ นี่ผมไปวันอาทิตย์นะครับ จะมีบางช่วงแน่นอยู่นะครับ แต่บางช่วงก็ แต่สังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยแน่น ฝั่งขวามือก็ไปซื้ออะไรพวกอีเลคทรอนิกส์นะครับ เป็น บ้านหม้อติดแอร์นะครับ แต่มันช่วงหลังๆก็นะครับ วัดจีน วัดทิพย์วารีวัด
วัด วลีวิหาร
บรรยากาศบ้านหม้อพี่น้อง ไฟสายไฟแสงสีติด แบบประดับประดา
ตอนนี้เริ่มรื้อเลยแล้วนะครับ
เดินมาตรงนี้ ก็ ตรงจราจรกลางเขารื้อออกเลยนะครับนะครับ โล่งเลยมาถึงสงสัยจะสร้างใหม่ วัด วารีวิหารนะครับ เป็นวัดจีนตัวนี้รอยเข้าไปนี่ด้านหลังเขา ตัวนี้เดินออกมาทะลุ เป็น สยาม โอนะครับ สวัสดีครับ